สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบมาเจอกันเป็นประจำอย่างนี้เช่นเคยครับกับช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ครับผมเที่ยวได้เรื่อยๆ Channel วันนี้เราเดินทางมาอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวเราก่อนจะแนะนำพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับเรามาแวะ ทานอาหารกันก่อนครับทานอาหารก็ร้านนี้อยู่ติดริมน้ำแม่กลองเลยครับผมมี background เป็นวัดถ้ำเสืออยู่ด้านหน้าเลยครับ เอ๊ะจะเรียก background อะไรหรือเปล่าแบบนี้ก็ติดแม่น้ำแม่กลองเลยครับผมมองเห็นวัดถ้ำเสือตรงนี้เลยครับผมสวยงดงามเลยครับวัดถ้ำเสือนี่ก็เป็นวัดดังนะครับเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวอีกอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีเลยครับผมไปครับเดี๋ยวเราทานข้าวกันสักครู่นะครับผมเดี๋ยวพาเที่ยวชมบรรยากาศของคาเฟ่สวยๆในจังหวัดกาญจนบุรีกันครับ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับก็เดินทางกันต่อแล้วครับผมเดี๋ยวเราไป ที่ที่หมายกันครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ มัลเบอร์รี่ เมลโล่ ครับเนื่องจากว่าคาเฟ่นี้นะครับเห็นวิวบรรยากาศก็สวยงดงามครับก็เลยแวะเข้ามาทานแล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่าสวยงดงามอย่างไรครับผมนี่เป็นบริเวณด้านในห้องนะครับผมซึ่งนั่งรอเครื่องดื่มเดี๋ยวเราจะไป outdoor กันครับว่าด้านนอกนั้นจะสวยงดงามเพียงใดเดี๋ยวถ่ายทำให้รับชมครับด้านนอกก็มีบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็ พื้นที่สีเขียวครับสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังก็ติดภูเขาด้วยครับผม บรรยากาศก็ดีพื้นที่โล่งครับผู้คนถึงจะเยอะนะครับแต่พื้นที่กว้างขวางก็ทำให้ดูไม่หนาแน่นครับรวมถึงร้านเขามีพื้นที่เก้าอี้ให้นั่งเยอะนะครับสามารถขยับ กันเองได้นะครับอยากจะนั่งตรงไหนก็ขยับไปนั่งได้รวมถึงบรรยากาศของหลังคาประมาณแบบนี้ครับมานั่งเอกเขนกกันได้เลย เดี๋ยวก็ขนมขนมขบเคี้ยวมีจำหน่ายทั่วนะครับสามารถซื้อมานั่งทานด้วยกันได้ถ้าเจอพื้นที่ร้อนนะเราก็ขยับเก้าอี้มานั่งในพื้นที่ร่มได้ครับ ช่าง เป็นคาเฟ่ที่สวยงดงามแล้วก็ entertain มากๆเลยครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศโดยรอบๆกันนะครับผมว่ามีอะไรให้ชมอีก ครับผมก็เป็นบรรยากาศคาเฟ่ที่สวยงดงามแล้วก็อิ่มเอมใจมากเลยครับ ลูกเด็กเล็กแดงพากันมาปล่อยพลังที่นี่ได้เลยครับ ชั่วโมงสองชั่วโมงสบายๆเลยครับผมบรรยากาศดีพื้นที่สีเขียวสะอาดร่มรื่นครับผมหากใครมาเที่ยวแถวๆนี้ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะครับผมคาเฟ่สวยๆแบบนี้แอดมินแนะนำไว้เลยบรรยากาศดีพื้นที่กว้างขวาง มุมถ่ายรูปเพียบ จะมีกี่ชาติในโลกนะครับผมที่มีคาเฟ่มีร้านอาหารใหญ่โตพื้นที่ให้ได้นั่งกันแบบนี้ครับผมประเทศไทยนี้รู้สึกจะหนึ่งเดียวหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ แต่ก็บรรยากาศสวยแล้ว ผู้คนมาใช้บริการกันแล้วก็รักษาความสะอาดกันด้วยนะครับ วันนี้เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ก็แนะนำได้เท่านี้แหละครับผม หากใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายเชคชักเชคชักปูนปูน